สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเลาะท่งเลาะนาครับ หลังจากที่เมื่อคืนกับมื้อวานก่อนครับ ฝนตกอย่างหนักเลยครับ เลยมาเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาครับ ว่าสิมาฉีดยาฆ่าหญ้านำนะครับ แต่มาเบิ่งก่อนว่าสิมีน้ำหลายบ่ครับ แต่ว่าขับผ่านมาครับ โอ้ น้ำแบบหลายเลย อยู่ทางอำเภอเดชครับ ตอนนี้ อำเภอเดชอุดมนะครับ เดี๋ยวเฮาตัดไปตอนอยู่ท่งนาเลยเนาะครับเนาะ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ย่างลงมาถึงนี่แหละครับ นาข้าว ตรงนี้น่าจะเป็นเฮ็ดเบิกใหม่ครับ ไฮ่นาลาวเซาเฮ็ดครับ นี่ครับ วางท่อเนาะครับ นาเพิ่งเบิกปีนี้แหละครับ บ่ทันมีน้ำ โอ้ บ่ทันงามปานใด ต้องปล่อยให้มันอยู่โตก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ นี่น้ำใหม่บ่ได้ครับ เมื่อก่อนนี่บ่ทันมีน้ำครับ เพิ่งมีมื้อวานกับมื้อนี้ มื้อคืนนี้ครับ นี่ครับ มาดูในส่วนที่ผมได้เฮ็ดเนาะครับ ปีนี้ ตรงนี้ครับ น้ำบ่ถึงนี่ ตรงนี้บ่มีน้ำครับ เพราะว่าเฮาน่าจะเฮ็ดท่อปล่อยออกครับ ต้องไปเบิ่งว่าท่อมันบ่ถึงน้ำ เดี๋ยวต้องไปเบิ่งท่อครับ อีกฝั่งครับ ฝั่งนี้น้ำเต็มครับ นี่ครับ น้ำใหม่ครับ ขุ่นๆ เลย โอ้ ได้ยินเสียงน้ำ นี่ครับ ได้ยินเสียงน้ำที่ผมได้เอาใส่ท่อครับ นี่ครับ ท่อ ใช่ละ นี่ครับ ฮอยน้ำ โอ้ เลิกอยู่เด้นี่ เดี๋ยวนะ ให้เบิ่งก่อน นี่ครับท่อ นี่ครับท่อน้ำ ท่อไหลครับนี่ มาเบิ่งมันไหลครับ <laughs> นี่ครับ ไหลไปอีกไฮ่หนึ่งครับ ไฮ่นี่ก็น้ำเต็มครับ ว่าจะมาฉีดยาฆ่าหญ้าก็ฉีดบ่ได้ครับ น้ำมันไหลครับ บ่ทันเห็นหญ้าปานใด เดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ เพราะว่านี่ ไฮ่นี่น้ำบ่ถึง น่าจะท่ออยู่ต่ำครับ ต้องเสริมท่อครับ นี่เห็นบ่ อีหลี นี่ครับ น้ำมันไหลออกหลายก่อนกว่า ต้องเสริมท่อนะครับ นี่ครับ ท่อเสริมครับ ใส่เข้าไปเลย อุ้ย นี่ไงส่ำกันวะ ใส่ได้บ่ล่ะนี่ ได้ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ย ใส่ได้เลยอันนี้ มือเดียวครับ ใส่ยาก โอ้ย บ่ได้ มันต้องได้ มันต้องได้ ท่อมันส่ำกันครับ ต้องหาท่อน้อยกว่านี้ นี่ได้แล้ว ได้แล้ว เรียบร้อยครับ <laughs> ใส่สองมือครับ แต่ว่าก็มีซึมๆ อยู่ครับ เพราะว่าท่อมันแตก มันใหญ่ส่ำกันครับ มันต้องหา ปกติมันบ่น่าสิใหญ่ส่ำกันนะ มันเป็นข้อรถ โอ้ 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 ตัวนี้ท่อต่อขึ้นมาแล้วครับ มันเป็นท่อส่ำกัน ต่อจากของงอ โอเค ไปเบิ่งอีกหม่องครับ ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งครับ ตัวนี้นะค่อนข้างจะไกลครับ ไฮ่ใหญ่ครับ ไฮ่ละ 4 ไร่ครับ สองไฮ่นี่ 8 ไร่กับ 9 ไร่ครับ ก็ปีนี้หว่านหล้าพอดีครับ ข้าวงามอยู่ครับ นี่มันมีข้าวด้วยครับ แต่ว่าน้ำท่วมมัน น้ำท่วมมัน ก็พอดีแหละครับ พอดีน้ำบกมันก็ใหญ่ขึ้นมา คันแทกับแปนแท้ปีนี้ สงสัยผู้เพิ่นเลี้ยงงัวมาหาเกี่ยวครับ ครับ ไปเบิ่งกันครับผม ก็หลังจากฝนตกนะครับเนาะ ก็แดด แดดดีครับ แดดแบบนี้ข้าวงามเลยครับ เพราะว่าข้าวได้รับแสง แต่ก็บ่น่าจะเกินค่ำแลงนี่ครับ ตกแท้ครับฝน ตกอีกครับ ข่าวพยากรณ์อากาศว่าฝนตกหนักช่วงนี้ นี่ครับ นี่ตัวการครับเนี่ย ใหญ่คราวเดียวครับ บ่ตายนะครับ ถืกน้ำบ่ตาย ไป โอ้ หญ้าคาเพิ่นก็บ่เกี่ยว ตอนนี้ฮอดอีกหม่องแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ ตรงนี้หญ้าคาหลายครับ ตรงนี้สิมีหญ้าคา เพิ่นน่าจะเกี่ยวทันฮอดครับ ผู้มาเกี่ยวเอาหญ้า นี่ครับ วางท่อครับ กะต่อขึ้นมาให้มันได้ระดับน้ำที่อยู่กับทางพุ้นครับ พอดีกันเลยครับ ส่วนมันล้นก็คือปล่อยออกไป คันแทจะบ่ขาดครับ นะครับ ถนนก็อยู่พู้นครับ อยู่หลังคาขาวๆ นะครับ นั่นคือถนนครับ ย่างมานี่ก็ประมาณ 200 เมตร 300 เมตรพู้นละครับ จากถนนใหญ่ มาดูฝั่งที่มันออกครับ ใช่ละ นี่ครับ ลงห้วยครับ กอไผ่ครับ เป็นห้วย ตรงนี้ก็เป็นไฮ่นาครับ แต่ว่าบ่เฮ็ดหยังครับ ปล่อยไว้ว่าสิขุดสาครับ ขุดสาปล่อยปลา บ่ทันปล่อยครับ บ่ทันขุด รอกันครับ ปีนี้ละ คิดว่า เดี๋ยวเบิ่งอีกทีครับ เบิ่งครับ หญ้าคาครับ เขาเกี่ยวทันได้บ่แล้ว เขาเกี่ยวไปให้งัว บ่ฆ่าครับ ให้เขามาเกี่ยวครับ ให้ไทบ้านเพิ่นมาเกี่ยว นี่อีกที่หนึ่งครับ ท่อ ซึ่งเป็นระดับจากทางพุ้นคือกันครับ น้ำถึงแล้วครับ ปล่อยระดับ ที่เหลือคือล้นก็คือปล่อยออกนะครับผม ไปเบิ่งอีกหม่องครับ มันมีอยู่สามสี่ห้าท่อครับ ที่เฮ็ดไว้ นี่ครับ หญ้าที่จะมาฆ่าครับนี่ เอิ้นว่า นี่ครับ นี่ นี่ กกขี้อ้น บ้านพี่น้องเอิ้นหยังครับนี่ ถ้าว่าทางผมเอิ้นกกผักขี้อ้นครับนี่ บ่ตายเลยครับ น้ำท่วมบ่ตายนี่ นี่นะครับ มีอยู่หั่นนั่น แต่ต้องรอให้น้ำบกกว่านี้ครับ จั่งสิมาฆ่าหญ้าครับนี่ นี่ บักห่านี่สำคัญครับ ยามสีเข้าไปก็กินบ่แซ่บครับ เม็ดดำๆ นี่ครับ นี่ละ นี่ละ ตัวเม็ดดำๆ ปัญหาในข้าวที่เฮาสีไป นี่ต้นมันนะ เดี๋ยวข้าวน้ำบกกว่านี้จัดการเลย ครับ ท่อเฮาอยู่หม่องหนึ่งอยู่พุ้น ไปเบิ่งกันเลยครับ ได้ยินแต่เสียง ใช่ล่ะ โอ้ นั่นดิ ปล่อยให้น่าจะอีกบ่หลายครับ ก็เบิดครับนี่ พอระดับน้ำมันได้นะครับ นี่ครับ ดีกว่าเฮาสิมาปล่อยให้มันล้นกันแท้ แท้ขาดยากครับ เฮ็ดยาก ปล่อยป้านอยู่หั่น โอ้ เมื่อย ดินก็บ่มี นี่ครับ เพียงหัวเข่าเลยครับนี่ น้ำถึงหัวเข่าครับนี่ ตอนนี้ ประมาณ 50 เซนครับ นี่ครับ 50 เซน ก็ไหลลงห้วยครับ นี่ครับ เป็นห้วยครับ เฮามีกอหน่อไม้จักหน่อย หน่อไม้เกิดครับ เดี๋ยวผมสิมาหา พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ป่า หน่อไม้ไร่ หรือหน่อไม้หยัง หน่อไม้ป่าครับ แกงแซ่บครับ หอมนี่ครับ ห้วย ห้วย ตรงนี้ก็สิขุดสาครับ ก็เลยบ่เฮ็ดหยังมัน ปล่อยไปเลย อยู่ใกล้ห้วยครับ มันน้ำบ่อยู่ก็เลยปล่อยออกครับ ปล่อยให้มันห่างนี่จั่งขุดสระใส่ครับผม นี่นะครับ ก็มื้อว่างๆ เนาะครับเนาะ มื้อว่างแล้ว มื้อนี้ตั้งใจว่ามานา สิมาฉีดยาฆ่าหญ้าครับ แต่ว่าน้ำมันหลายครับ ฉีดบ่ได้ ฉีดไปก็เปลืองยาครับ มันฉีดบ่เบิด นะครับ ครับ กะนาผืนเดียวนี่ประมาณ 100 เกือบ 200 ไร่ครับ แต่ว่าแม่ผม พี่น้องเพิ่นหลาย แบ่งกันออกมาแล้วครับ แบ่งกันออกมาแล้ว ได้ผู้ละส่ำนี่ละ 10-20 ไร่ ครับ ผมก็มาสำรวจเรียบร้อยครับ มื้อนี้สำรวจนาข้าว เกินคาดครับ น้ำฝนปีนี้ คิดว่ามันสิแล้ง แต่ว่ามันเบิ่งแล้วมันบ่น่าแล้งเด้ครับ <laughs> น้ำเต็มคันแท ตอนขับมาครับ แต่ทางไอ้อำเภอ แถวนาเยีย แถวนาส่วงครับ แถวอันนี้ครับ อุบลนี่ล่ะ น้ำแตกแก่งครับ คันแทขาดสนั่นเลย ตอนซ้อนน้ำครับ ปีนี้ ปูปลาหน้าน้ำหลายแท้ละครับ กะ โอ้ หญ้าคาต้นใหญ่ไวคักครับ หญ้าคา กับผลเป็นที่น่าพอใจครับ นาข้าวปีนี้ คือสิได้กินอยู่แล้วครับ บ่ได้เฮ็ดขายครับ เฮ็ดกินครับ เฮ็ดปีนี้ประมาณ 10 ไร่ครับ ที่เหลือก็ให้น้าลาวเฮ็ดครับ ครับ น้ำขุ่นๆ มีแต่น้ำใหม่นะครับ ถ้าน้ำเก่ามันจะใส น้ำใหม่มา เพราะว่าก่อนหน้าฝนจะตกอะ บ่มีน้ำเลยครับนี่ เพิ่งจะมี เฮ้ย มาแดดแท้ ฝนสิตกอีกเด้นี่ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ในการพาพี่น้องมาเยี่ยมชมนาครับ ก็ผิดพลาดนิดหน่อยว่าจะมาฉีดยาไอ้หญ้าที่มันกำลังใหญ่ สรุปแล้วมา ได้มาเบิ่งแต่น้ำครับ เพราะว่าน้ำมันหลาย มันฉีดบ่เห็นครับ หญ้ามันอยู่ทางใต้ครับผม เดี๋ยวผมสิทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศงามๆ นะครับ ของท่งไฮ่ท่งนาครับ บ้านเนาะ บ้านนอกบ้านเฮาครับผมเนาะ สำหรับตัวผมเองก็สวัสดีครับ